การสร้างโลโก้ต่างๆนะครับ
อืม
ก็ทำมาอย่างต่อเนื่องทุกเดือนนะครับ
ครับ โอเค
พอได้นะ
ที่ไปดูงานเนี่ยฮะอ่าเป็นกลุ่มไหนมั้งครับ
ก็เป็นกลุ่มคณะกรรมการสตรีของแต่ละชุมชน
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมี พนักงานที่ต้องคอยไปดูแลตามตามโครงการท่เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการ
อืมครับผีม อืม
นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เบิกตามระเบียบหมดไม่ได้มีอะไร
เอ่อคิดว่าไปดูงานมาแล้วเนี่ยเราจะเอามาต่อยอดกับเอ่อใน ใน เอ่อภูมิภาคหรือว่าในพื้นที่ของเรายังไงบ้างครับ
ก็ในการไปศึกษาดูงานก็จะไปดูกลุ่มที่เขาประสบความสำเร็จ
ครับ
ในการดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับสตรี
อืม ครับ
นะครับ หรือการ หารายได้เสริมนะครับสร้างกลุ่มโอท็อป
อืม อืม
นะครับ ที่เขาสามารถที่จะนำสินค้าไปค้าขายได้
อืม
ซึ่งในเมืองท่าโขลงนะครับ เราก็อยู่ใกล้ตลาดไทย
อืม
อยู่ใกล้กับตลาดอายาลา อยู่ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมอันนี้บางทีกลุ่มแม่บ้าน อาจจะมีอายุบ้าง เป็นแม่บ้านอยู่บ้างนะครับ ก็ไปรวมกลุ่มกันเพื่อจะทำ อาชีพหรือสินค้าอะไรที่มันจะเด่นๆนะครับ
อืม
มาจัดตั้งเป็นโอท็อปก็ดี ไปจัดตั้งค้าขายนะครับ เพื่อให้มีรายได้เสริมมา มาจุนเจือครอบครัวอีกทางหนึ่งครับ
อืม เอ๊ะขอถามอันนี้ว่าทำไมเราต้องไปดูงานไกลถึงขนาดนั้นในพื้นที่หรือใกล้เคียงนี้มันไม่มีหรืออะไรเงี้ย
ก็ก็ก็เป็นปกตินะครับ ของท้องถิ่นเนี่ยนะครับกลุ่มสตรีก็เราจะไปดูงานที่เขาเด่นๆที่ไหนแล้วก็ไปที่นั่นน่ะ
อืม อืมอ๋อไม่
มันสามารถเลือกได้เลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ทั้งทั้งประเทศไทยอ่ะมันก็ดีนะครับ
อ๋อ
เป็นการเสริมรายได้
เสริมรายได้ไปด้วย
อ่าให้แก่ส่งเสริมการ
อ่า ท่องเที่ยวไปด้วย
อ่าการรายได้อีกอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ เออขออีกนิดนึงคืออยากให้ระบุชัดเจนนิดนึงว่าไอ้กลุ่มที่ไปดูเนี่ยอ่าอย่างเช่นอะไรบ้างฮะที่เราไปดูเนี่ย
อ่าที่ไปดูก็จะมีเรื่องของการอ่า อ่า ทำเม็ดมะม่วงหิมพานต์อ่าที่ไปดูนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปดูการทำมุก
มุก
นะครับ ไปดูหลายหลายอย่างนะครับผมผมก็
ครับครับครับ
แล้วก็ไปดูตรงนี้เพราะกลุ่มบัญญีเนี่ยก็จะมีกลุ่มคน
อ๋อ
กลุ่มคนที่เขาทำอาชีพ
ในเกาะใช่ไหม
ในเกาะเลยครับในเกาะเป็นมุสลิมทั้งหมดเลย
อ่าอ่า อ๋อ
นะครับเขาก็มีโรงเรียนมีสนาม กีฬากลางน้ำ
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นชีวิตชีวิตของคนอยู่เกาะ แล้วก็ก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะมีการ
อืม
ค้าขายทำอะไรกลุ่มแม่บ้านอะไร
แล้วเห็นบอกไปดูผ้าเกี่ยวเกี่ยวกับทำผ้าบาตงบาติกอะไรพวกนี้ด้วย
มี มีผ้าบาติกด้วยครับที่ภูเก็ต
อ๋อ
อ่าก็จะมีทำผ้าบาติกเป็นกลุ่มอาชีพเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นสินค้าที่ดังนะผมก็อยากเห็นอย่างเงี้ย ว่าทำไงเราจะเอาแนวคิด
อืม
นะครับ ความรู้ต่างๆเนี่ยมาทำให้ทับโขงมันเป็นอย่างนี้บ้าง
ครับ อ๋อ
ในอนาคต
ครับครับ
นะครับ
แล้วโครงการนี้จะมีการต่อยอดไปเท่าอีก เริ่มเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็
ให้เห็นผลงาน
ก็ตอนนี้เราก็มีการประชุมกันทุกเดือน
ครับ
นะครับก็สร้างกลุ่ม ก็จะมีเอ่อ มีวิทยากรมาสอนบ้าง
อืม
นะครับมาสอนมาอบรมให้ความรู้ในการทำเรื่อง เรื่องกิจกรรมของกลุ่มแม่บ้าน
ครับ
นะครับ
นายกครับเกี่ยวกับเรื่องที่มีเรื่องกันลงว่าไปดู พาคนในพื้นที่ไปดูไปดูกิจกรรมต่างจังหวัดทัวร์สามวันสี่คืนนะหนีรักไปหาเที่ยวอะไรเงี้ยอันนี้มีคำชี้แจงอะไรไหมครับเพราะว่ามันเห็นบอกว่าไปกันเยอะอะไรเงี้ย
ครับก็อย่างนี้ครับก็ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เทศบาลโดยกองสวัสดิการเนี่ยเขาจัด การพัฒนาโครงการพัฒนาศักยภาพของสตรีนะครับสตรีเทศบาล นะครับเขาก็มีการ สัมมนานะครับก่อนไปในหนึ่งวันคือวันที่ยี่สิบสามนะครับก็ไป เขาจะมีการอบรมผู้นำในยุคดิจิทัลโดยมีวิทยากรมาบรรยาย เสร็จแล้วก็เดินไปเดินทางไปศึกษาดูงานนะครับก็จะมีที่จังหวัดพังงากับจังหวัดภูเก็ต ครับวันแรกก็นี่ที่จะไปดูที่ลงกลางทะเลอะไรเนี่ยที่เป็นก็คือไปดูงานที่บ้านกลางน้ำเกาะปัญญี
ครับ
นะครับก็จะไปดูการ ทำงานของกลุ่มแม่บ้านนะครับต่างๆนะครับของของคนย่านเกาะปัญญี
ครับ
นะครับเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็จะมาดู ศึกษาดูงานที่จังหวัดภูเก็ตในระหว่างนั้นก็จะมีการสัมมนา วิชาการรวมการรวมกลุ่มอะไรกัน นะครับก็คือเป็นไปตาม ระเบียบของทาง ทางกองสวัสดิการเขาก็ดำเนินการนะครับตามอำนาจหน้าที่เขานั่นแหละ นะครับ
อันนี้คือไม่ได้เป็นการไปแบบว่าคอนเซ็ปต์ว่าหนีรักไปเที่ยวมันแต่เพียงว่าเป็นเราไปมันอาจจะลงไปผิดคาดคาดเคลื่อนหรือยังไงฮะแล้วว่า
อ๋อ อ๋อก็ก็ผมคิดว่าอย่างนี้ครับว่าคนไปเนี่ยมันก็อาจจะมีแคปชั่นอะไรที่ที่เป็นในใจเขานะเขาก็จะถ่ายรูป
อ่า ครับ ครับ
ถ่ายรูปน้ำทะเลมั่งถ่ายรูปอะไรบ้างก็เป็นธรรมชาติของของคนปกติของกลุ่มสตรีแหละ
ครับ อ่า อ่าฮะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นแต่ว่าในส่วนของดำเนินกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นไปตาม
อืม
เจ้าหน้าที่ของกองสวัสดิการสังคมเขาก็จะดำเนินการไปตามระเบียบตามขั้นตามตอนต่างๆนะครับ
ครับ กลุ่มที่ไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มจากที่ไหนครับ
ก็คือเป็น คณะกรรมการสตรีของแต่ละชุมชน
ครับ
นะครับเรามีชุมชนถึงสี่สิบสามชุมชน
ครับ
นะครับก็จะมีสตรีไป รวมทั้งหมดประมาณสามร้อยคน
อืม
นะครับจะมีสตรีในเขตท่าโขลงทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับก็ไปดู การพัฒนาเรื่องสุขภาพเราเราเราจะทำเรื่องคุณภาพชีวิตของคนนะครับ
ครับ
อย่างเช่นกลุ่มสตรีเนี่ยก็จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไปหารายได้เสริม
ครับ
นะครับก็ไปศึกษาดูงานปกติโดยทั่วไปครับ
แล้วการไปดูงานเนี่ยเราคิดว่าเราจะเอามาต่อยอดอ่าจากการที่ไปดูงานเนี่ย
อันนี้แน่นอนครับก็ก็ไปเห็นการทำงานการรวมกลุ่มของคนเนี่ยก็จะเห็นว่าเราเราคิดนะครับว่ากลุ่มสตรีเนี่ยมันจะต้องมีผลงานเด่นๆนะจะสร้างกลุ่มโอท็อปขึ้นมา
อืม ครับ
นะครับหรือเอาภูมิปัญญาท้องของแต่ละท้องถิ่นนะมาประยุกต์ใช้